เพลงชาติไทยและนับจำนวนเด็กมีกี่คนอ่ะร้องเพลงชาติไทยสิคะ
หนึ่ง
ปะ
ประเทศไทยรวมชนะเป็น
ชาติเชื้อไทย
เป็นภาษาหลักภาไทยคมไทยสุขชวนสู่ลำดงคงไม่ด้วยเป็น
ได้ทั้งมวล
มวล
ด้วยไทยล้วน
หมายดักจะมังคิด ไทยนี้ดักชะงมเตถึงดอกไม้ขาด เอกราชจะไม่ให้คงคี สะดุ
สละเลือด
ไทยทำ
สละเลือด
ไทย
ทุกหยาด
เป็นทัพภาพที่พระเลิงประเทศไทยทวีมีชัยใจโต
แล้วนับคนที่อยู่หน้าเสาธงนี้มีทั้งหมดกี่คนคะ
1 2 3 4 5 6 7